สวัสดีครับผม วันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เจ้า Honda City ท้ายเซตนะครับ เป็นรถที่ยอดนิยมนะครับ รถในตำนานอีกหนึ่งคันนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สวย แต่งเรียบร้อยครับ ล้อมแม็กนี่นะครับ อย่างสวยเลยทีเดียวครับ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยเลย ราคาจับต้องได้นะครับ ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์เยอะเลยทีเดียว แล้วก็ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับ แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะฮะชมรอบๆคันนะครับ Honda Civic City ปี 2001 นะครับ เครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน นี่นะครับ ภายในก็สะอาดสะอาดเลยทีเดียวนะครับ ดูได้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ทั้ง 4 บานนะครับ นี่ครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องนะครับ ครับห้องเครื่องถือว่า <coughs> ก็สะอาดนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยครับ รถเพิ่งเอาเข้ามาก็ถ่ายให้ชมกันเลยครับ นี่ครับ สวยนะครับ เกรดเดิมทั้งหมดนะครับ ครับราคานะครับราคา 79,000 บาทครับ ภาษีก็66นะครับ รถไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับใส่น้ำมันอย่างเดียวแต่งไว้เรียบร้อยนะครับสเกิร์ตรอบคัน มีแม็กสวย ยางก็ยังใช้ได้อีกหลายปีนะฮะ ครับเอาชมรอบๆคันอีกสักครั้งหนึ่ง Honda City ครับปี 2001 ท้ายเซ็ตนะครับ เป็นรถที่ ยอดนิยม ราคา 79,000 บาทนะครับ สวัสดีครับ